สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็มีกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยเกี่ยวกับกิจกรรมหน้าเว็บนะครับผม ก็เกี่ยวกับเป็นกิจกรรมการแต่งรถนั่นเองหรือโชว์รูมรถนั่นเองนะครับก็เป็นให้เราทำการแต่งรถตามใจเราเลยสิ่งที่เราชอบนะครับผมประมาณนี้เนาะถ้าเกิดเป็นเนี่ยอยากรู้ว่าเป็นยังไงครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคนที่อยากได้รองเท้า skin อีแตะสีดำนะครับก็แค่ top up 299 แต่ ไม่สามารถถือในล็อบบี้ได้นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวพี่ขอพูดถึงเรื่องโทเค็นสักนิดนึงดีกว่าเนาะเขาบอกมันติด bug อีกแล้วนะครับผมก็คือมัน bug จริงๆแหละแต่อย่าไปซีเรียสครับก็มัน bug ก็จริงก็คือมันบอกลงเล่นทั้งหมด60นาทีใช่ไหมแต่พอเราเล่นเกิน60นาทีมันขึ้นแค่10ประมาณนี้คือมัน กลายเป็นลงเล่น ต่อครั้งนะครับผมก็อย่าไปอะไรมากมายครับรอ6โมงนี้นะครับผมก็ของวันนี้นะ คือเดี๋ยวเขาก็แก้ไขครับผมไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับผมก็ถ้ามันไม่แก้ไขเราก็เล่นลงไปฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายสัก60ตาก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากได้โทเค็นตัวนี้นะคือมัน bug นะโอเคแล้วก็เกิดเขาแก้ไขมันก็จะเป็นปกตินะครับผมก็อย่าไปซีเรียสมาครับก็ใช้แลกทางด้านของชุดต่างๆนะครับของ Go Royal นะครับหรือ Lucky Royal นะครับผมก็คือ เป็นชุดในอดีตนะครับผมก็เก็บไว้ก็ดีนะครับผมแลกประมาณวันที่31หรือวันที่1นี่แหละโอเคถ้าไม่อยากรู้ครับประมาณไหนพี่จะยกตัวอย่างสักชุดหนึ่งแล้วเราก็ไปเข้าทางหน้าของกิจกรรมกันเลยนะครับผมโอเคชุดก็ประมาณเป็นชุดพวกบาสเกตบอลชุดประปาชุดถ้ำอะไรประมาณนี้นะครับเป็นชุด Lucky Royal เก่าๆแบบนี้ครับผมนี่เลย ประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้มัน bug อยู่นะก็คือให้เล่น60นาทีแต่พอลงเล่นไปมันไม่ได้ก็คือกลายเป็นลงเล่นครั้งหนึ่งก็60ครั้งมันถือว่านานเกินไปนะครับผมก็อย่าไปซีเรียสครับก็ขอชี้แจงตรงนี้ก่อนนะครับแต่เขาก็แก้ไขนะครับผม ก็ถ้าเกิด6โมงมันยังไม่แก้ไขก็ลงไปฆ่าตัวตายลงไปฆ่าตัวตายก็ได้ครับผมมารีตี 4นะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ครับผมถ้าเกิดไม่แก้ไขนะฝากไว้ด้วยขอเคลียร์ตรงนี้แล้วจบไปนะครับผมเรื่องโทเค็น bug นะครับผมดาวสีเหลืองนะครับผมก็อย่าไปคิดมากครับผม เดี๋ยวมันก็มาครับผมโอเคมาเรามาเข้าเรื่องกิจกรรมกันดีกว่านะครับผม กิจกรรมโชว์รูมรถหรือกิจกรรมหน้าเว็บนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แหละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่ถึงรอบที่5แล้วนะครับผมขอพูดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมก็คือ พี่ถึงรอบที่5แล้วก็คือจะได้ทั้งหน้าของชุดเดี๋ยวขอเชิญเพื่อนก่อนได้ของชุด แมคลาเรนนะครับผมซึ่งเป็นชุดที่แบบโอ้โห โคตรเท่อะแบบ Free Fire collab แมคลาเรนนะครับเป็นชุดแบบชุดนักแข่งเลยนะครับผมแบบไหนหรอก็คือรอบที่5เราจะได้ชุดนี้เลยนะครับผมซึ่งเร็วมากเลยประมาณ 2-3 วันเองพี่ก็ได้แล้วครับกิจกรรมเริ่มวันที่เท่าไหร่25 26 27อะไรนะ ประมาณนี้นี่มาแล้วนะครับผมก็เป็นชุดนี้เลยโคตรเท่บอกเลยโคตรเท่นะครับผมแป๊บเดียวพี่ก็ได้แล้วนะก็คือพี่ทำการแบบ ใส่เลยใส่โทเค็นอย่างเดียวเลยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยเลยนะครับผมกิจกรรมเข้ายังไงนะครับผมมาเรามาดูกิจกรรมเข้า การสร้างรถก็คือกิจกรรมเข้าหน้าเว็บนั่นเองนะครับผมก็เข้ามาตรงประกาศนะครับผมจะอธิบายช้าๆนะครับตั้งใจฟังนะครับผมก็ง่ายๆเลย เข้ามาตรงนี้นะครับผมเข้ากิจกรรมแมคลาเรนโชว์รูมได้ที่นี่นะครับเข้าไปครับหน้าตามันก็จะเป็นยังไง หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นรถขึ้นมาให้เราแต่งทั้งหมดมีทั้งสีรถแล้วก็ล้อรถนะครับแล้วก็เบาะนะครับก็คือมี3อย่างให้เราแต่งมีสีเหลืองสีแดงสีเงินนะครับเราก็แต่งตามใจชอบของเราเลยนะครับว่าเราชอบสีรถไหนนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีอะไรรายละเอียดเล็กน้อยเดี๋ยวพี่พูดให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงนะโอเคก็คือกิจกรรมมันก็ประมาณนี้แหละก็คือเปลี่ยนสีรถก็คือแล้วก็คือทำการแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ1นะครับลงเล่น2ครั้งลงเล่น5ครั้งหรือให้คนอื่นเข้ามาดูนะครับ10ครั้ง2ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถึงล่มเลยนี่ประมาณนี้ตัวนี้แล้วก็มาถึงล่มตัวนี้ก็คือลงเล่น10ครั้งเราก็จะได้ล่มแมคลาเรนนะครับถาวรไม่กลับมาขายแล้วนะครับเป็น ของแรนะครับผมก็คือก็ล่มก็คือไม่กลับมาขายแล้วก็อันสุดท้ายนี่คืออาจจะยากหน่อยแต่พี่จะสอนทำนะครับผมโอเคมันคือการแชร์นะครับให้เพื่อนเข้ามาดูครับก็กดไปที่แชร์นะครับ กดไปตรงแชร์ปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้เราก็ใส่รหัส Facebook เราหรือยังไงก็ได้ครับน้องๆพอมันขึ้นมาอย่างนี้ก็คือเป็นที่เราแชร์แล้วก็ส่งลิงก์นี้นะครับผมส่งให้เพื่อนไปเลย ให้เพื่อนๆห้ามซ้ำ ID นะครับผม15คนหรือจะไปสามารถแชร์กันใต้คลิปนี้ก็ได้ครับกดให้พี่พี่กดกลับนะครับเม้นไว้ใต้นี้เลยนะครับผมเอาลิงก์มาวางไว้เดี๋ยวพี่กดให้นะครับผมพอกดเสร็จมันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับผมเข้าเกม Free Fire นี่คือสำเร็จแล้วนะครับคนที่ให้ลิงก์ก็จะได้นะครับผมโอเคกดมากดกลับไม่โกงนะครับโอเคเดี๋ยวพี่เราเข้าไปดูกันนะครับพี่ทำสำเร็จหมดแล้วนะ มาดูยกเว้นตัว diamond ไอตัว EVO นะครับที่ยังไม่ได้นะครับเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม เข้ามาปุ๊บนะครับผมก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนี่เดี๋ยวทำเสร็จแล้วนะ ก็คือลงเล่น2ครั้งลงเล่น5ครั้งนะครับผมก็ลงเล่น10ครั้งก็จะได้ล่มนะครับก็มานี้เราก็กดรับและข้อดีของมันคือถ้าเกิดเราให้เพื่อนเข้ามาเราจะได้รางวัลพิเศษเมื่อเข้าชมด้วยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะถือว่าโอเคเลยนะแล้ว ที่มันดีกว่ายิ่งกว่านั้นคืออะไรครับผม <coughs> มันดียิ่งกว่านั้นคือเราได้ตั๋ว EVO ทั้งหมด3ใบนะครับถ้าเกิดคนเข้ามาดู15คนแล้วก็ยังได้ทางด้านของของขวัญที่เพื่อนเข้ามาชมด้วยนะครับผมนี่ลมแมคลาเรนโคตรเอาบอกเลยโคตรเอาโคตรเท่ไง สุดยอดไปเลยนะครับผมแล้วเกิดใครอยากได้นะครับก็คือ เอาลิงก์มาวางใต้คอมเมนต์นี้นะครับเดี๋ยวพี่เอาลิงก์พี่วางกดให้พี่พี่กดกลับนะครับไม่โกงนะครับผมพูดเลยตั๋ว diamond 3ใบนะครับ จะช่วยทุกคนได้แบบ <laughs> อยากได้อะไรก็แลกเอานะครับผมก็คือไปหมุนสุ่มเอาแล้วกันเผื่อได้ พิมพ์เขียวนะครับผมประมาณนี้เลยนะก็ขั้นตอนการแชร์ก็สอนแล้วแชร์ไปหน้าเว็บแล้วก็ส่งลิงก์เอาลิงก์มาวางไว้นะครับเดี๋ยวพี่กดให้พี่วางลิงก์พี่ก่อนนะกดแล้วบอกแล้วก็บอกว่ากดให้ผมด้วยพี่อะไรอย่างงี้พี่ก็จะกดกลับนะครับพี่จะเช็คนะครับผมย้ำนะครับ15คนนะครับหรือพี่ก็กดให้ทุกวันแหละถ้าเกิดพี่ว่างนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับจำไว้นะครับ ลงเล่นทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ และอันสุดท้ายก็คือให้คนเข้าชม 15 คน เราก็จะได้ทางด้านของตัว EVO 3 ใบด้วยนะครับผม โอเค ประมาณนี้เลยนะ ง่ายๆครับ ลองไปทำดูนะครับผมสีรถก็เปลี่ยนตามใจชอบนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่แบบโอเค เดี๋ยวเรามาดูไอเทมจากอนาคตครับมันคืออะไรนะครับผม มาดูกันจากการคาดคะเนของพี่นะ นี่มีไอเทมหลายอย่างเลย มีตัวนี่เป็น skyboard นะครับ มีกระเป๋า มีบอร์ด อะไรประมาณนี้แหละ นี่แล้วก็มีนั่นเป็น sky wing และไอตัวนั้นคืออะไรไม่รู้นะครับผมก็ต้องรอติดตามกันนะครับผมมันคืออะไร โอเค ก็ถ้าเกิด ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมอย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูครับ และสามารถแลกลิงก์กันใต้นี้นะครับ กดมากดกลับไม่โกงนะพี่ช่วยแน่นอนนะครับผมเพราะว่า 1 ID มันได้ 1 แต้มนะครับ ก็ผัดกันกดนะครับ แป๊บเดียวมันก็ได้นะครับ ตัว EVO 3 ใบสอนแล้วนะครับผมโอเค <coughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ก็คือไอเทมที่จะมา ในอนาคต coming soon น่าจะเป็นกระเป๋าว่ากระเป๋าบอร์ดแล้วก็ skin รถอะไรสักอย่างด้วยแหละพี่ว่านะโอเค ประมาณนี้เลยครับผมนี่แคปไปหนึ่งทีนะครับข้องใจนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับกิจกรรมหน้าเว็บก็เข้าได้2ทางเข้าอีกตรงประกาศกับ สร้างรถในกิจกรรมแมคลาเรนนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมได้ตั๋วมาแล้วก็ลองมาเปิดดูนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะ ส่วนเรื่องโทเค็นนะครับ ช่างมันนะครับ ไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวเขาก็แก้ไขให้นะครับผม นี่เลยประมาณนี้เลย เปิดนี่ถ้าเกิดเราได้ตั๋ว EVO มานะครับ ตามที่เราบอกครับ มีคนเข้าชม 15 คนนะครับ เราเอามาหมุนตรงนี้นะครับ ใครอยากได้ชุดนินจาเผื่อได้นะครับ แต่หินผลึกต้องมีเยอะด้วยนะ พี่ก็มี9เหรียญนะไอ้9หินนะหิน <laughs> หินนั่นแหละแหมพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษด้วยนะครับผม ประมาณนี้เลยครับ ก็อย่าลืมเข้าไปนะครับ กิจกรรมหน้าเว็บนะง่ายๆครับ ตั๋ว EVO 3 ใบ แล้วก็ล่มแม็กลาเรนแล้วก็กิจกรรมแห่งโลกอนาคตก็คือ coming soon นั่นเองก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆจาก Free Fire นะครับผม แล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับ กับ ซิ่งสู่ฝันนะครับ login ก็คือ login ทั้งหมด 5 วันเราจะได้ทางด้านของ รูปโปรไฟล์และปกรูปพื้นหลังนะครับ แล้วก็บอร์ดนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นถาวรนะครับ และมีเอฟเฟกต์ทั้งหมดเลยนะครับ ผมถือว่าดีเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะ ก็คือ login แค่ 5 วันเท่านั้นนะครับ 3 วันได้ 2 อย่าง แล้วก็ 5 วันได้บอร์ดนะ ก่อนจะไปครับ พี่ขอฝากถึงเรื่อง โทเค็นตัวนี้นะครับผมก็คือตอนนี้มัน bug อยู่ใช่ไหมอย่าไปซีเรียสครับผมก็ถ้าเกิด6โมงแล้วลองไปเล่นแล้วเวลามันไม่ขึ้นหรือยังไงก็ช่างมันครับผมก็ ลองเล่นฆ่าตัวตายก็ได้ครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ได้นะครับผมโอเค อย่างน้อยก็คือเก็บไว้แลกชุดต่างๆนะครับผม ก็อย่าลืมไปทำนะครับกิจกรรมหน้าเว็บครับสามารถเข้าได้ทั้ง2ช่องทางนะครับ เข้าตรงกิจกรรม ตรงประกาศโชว์รูมรถกับ เข้าตรงนี้ครับสร้างรถนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาสร้างรถแล้วก็แชร์ครับและอย่าลืมนะครับสามารถวางลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันพี่จะกดให้ทุกคนนะครับแล้วกดให้พี่พี่กดกลับนะครับ15 คนนะครับก็คือ15 แต้มเราจะได้ตั๋ว EVO ทั้งหมด 3 ใบเลยก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม ขอให้ทุกคนได้ไอเทมฟรีนะครับผม